หน้าจอเรือนไมล์ Isuzu D-max ของคุณพี่หน่อง คุณพี่หน่องนำมาซ่อมด้วยอาการเข็มใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้าง ปิดสวิตช์กุญแจมีไฟติดค้าง test บนตัวรถมีไฟกระพริบ ถอดเมนบอร์ดหน้าจอเรือนไมล์จ่ายแรงดันไฟก่อนที่จะซ่อม ถอดเมนบอร์ดออกมาสรุปได้ว่าได้ผ่านการซ่อมมาเยอะมากบายพาสสายไฟมาด้วย จ่ายแรงดันไฟ แบตสรุปได้ว่ามีไฟหลอดสีแดงติดค้าง จัดเรียงระบบไฟเมนบอร์ดใหม่ เปลี่ยนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในชุดที่เสื่อม นำสายไฟที่ซ่อมมาก่อนหน้านี้ออกทั้งหมด จ่ายแรงดันไฟแบตไม่มีไฟติดค้าง เปิดสวิตช์กุญแจไฟมาเป็น step ปกติ ประกอบหน้าจอเรือนไมล์ adjust เข็มเสร็จเรียบร้อย เข็มน้ำมันอยู่กึ่งกลาง เข็มความร้อนอยู่กึ่งกลาง เข็มความเร็วอยู่ที่ 105 โดยเฉลี่ย เข็มวัดรอบเครื่องยนต์อยู่ที่ 3,000 รอบ ปิดสวิตช์กุญแจและเปิดใหม่ เข็มกวาดทุกเข็ม test เข็มน้ำมันและเข็มความร้อนโดยการบายพาสวงจร เข็มน้ำมันและเข็มความร้อนทำงานปกติ test เข็มความเร็วและเข็มวัดรอบเครื่องยนต์โดยการจ่ายสัญญาณ เข็มความเร็วและเข็มวัดรอบเครื่องยนต์ใช้งานได้ปกติ ติดตั้งหน้าจอเรือนไมล์กับตัวรถ เปิดกุญแจ สตาร์ทเครื่องยนต์ เข็มใช้งานได้ปกติ สถานะไฟเลี้ยวติดปกติ ขอขอบคุณคุณพี่หน่อง